โอ้โหสภาพ เบียดผมจะได้ไม่ให้ผมเข้าตึกด้วยนะ มันทำดี
Marked a location.
โอ้โห แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
สามตัวนี้
Marked a location.
สภาพ มีคนเหรอมันชุบอ่ะ ใช่ปะ เหมือนมีคนเลย แค่นั้นแหละ ช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่า เองจะมัวแต่แอคอะไรเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนด่า
I'm recalling a teammate. Thanks.
ทำไมมีคนวะเนี่ย
Watch out!
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันถอยถอยถอยหน่อย มาโดดมาละ
โดด
ล้ม <laughs> แต่ละอย่าง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมพี่ท็อปสวัสดีครับ อ่าฮะ เฮ้ย ก็นึกว่าเพื่อนมันติ่มอยู่ข้างบนผมก็นึกว่าเพื่อนมารอดัก ผมก็นึกว่า อือหือสภาพ เกือบตาย ขึ้นรถมาได้ไหมครับผม เดี๋ยวเราต้องรีบออกแล้ว
มันขับรถมาชาร์จแล้ว
สภาพ
Watch out!
มันสุดเราก็สุดมา
Watch out!
ผมดึงยาอยู่นะ
ดูเลย
หมด
เองก็โหดเกินไอ้น้องชาย
อืมขอบคุณที่ชมครับพี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประสามเข้าตึกไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมันมีตัวจากไหนก็ไม่รู้มาสอยหน้าทีนี่ชุบไม่ได้นะ วันนี้ดีกว่าไป พอได้อยู่ คนละบ้านเลย
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
อืมใช่ เนี่ยได้ได้อยู่ก็ต้องไปว่าได้สิครับพี่ชาย
Marked a location.
ว่าแล้ว โอ้โห มันจะติดทุกสกินเลยไม่ได้นะ
Marked a location. Watch out!
หยาบ มองไปได้ในท่อให้ได้ เพื่อนเข้าท่อมาได้ไหม อุ๊ย โอ้โห มา มาสโมก ไป
Watch out!
ตัวไกล
ในหลุม
Watch out!
มาเดินเดิน วางหน้าหลังหินหน้าเรา อ่าฮะ ระวังเหตุกันนะครับผม มีโล่ให้ผมไหมครับสักอันหนึ่ง
Fall back to safe zone.
มีมีมี
ไปกลาง สวย มีเน็ตไหมครับ
On me.
หมดครับ
We are number one.
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่เบอร์สามพี่เบอร์สองด้วยนะครับผม แค่นั้นแหละ กินไก่ยี่สิบตัวเก็บไปประมาณสี่ห้าตีมั้ง ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ
รีบกินไก่
เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ